อืม
มี เอฟ ซี ถามว่าพ่อบ่าวหอมใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ใช่ใช่
คนนี้คนเดียวนะ
<chuckles>
คนเดียวในโลก
เจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ในตำนาน
อืม
<chuckles>
มีมี
เขาก็ตั้งให้เองผมก็ผม <chuckles>
เอ้าเขาตั้งให้พ่อเหรอ
ผม ก็ก็เขียนอะไรก็
บ่าวหอมสุริยัน
ยูทูบเบอร์เราเนี่ยแหละก็เขามาถ่ายผมบ่อยเขาก็เลยให้เป็นตำนานอะไรเขา
ครับ
ครับ
ตำนานก็ตำนานแล้วเราก็ไม่อยากตำนานเดี๋ยวมันจะเก่า
อ๋อ
<laughs> เราก็ไม่อยากยอมแก่ยอมเก่าเท่าไรเนาะ
<laughs>
มันไม่ได้ มันต้อง ส ดูสดอยู่ตลอด
อืมเขาก็ไปตั้งกันเองว่ากัน
<coughs> ต้องดูสด มันต้องดูสด
ไม่น่าเรารอไปตักเอากล้องอยู่เลยนี่ผู้อยากเข้าได้นี่
เอา
โอ้โฮ
รอคือกันแล้วพ่อ
ถ้างั้นเรากลับมาอยู่ข้างหลัง <chuckles> ให้พ่ออยู่ข้างหน้า <chuckles>
ว่ามันอดีต
ให้พ่อทักทาย เอฟซี
อดีตก็เคยพอใจได้เยอะบัด
นี่
บัดอายุเพิ่มขึ้นแล้วมันอยากอายได้อืม
เอา กันรอตามอายุแล้วเนาะพ่อ
ไลฟ์สไตล์เพื่อเวทไว้ผมยาวเพื่อชีวิตเฮ็ด
จวดจวดจวด อืม
โทรศัพท์เอาแล้วใช่ไหม
ว่าแล้ว เมื่อก่อนพ่อบอกว่า ประสบการณ์เรื่องของ
ไว้ไว้ผมยาวนี่พ่ออายุจักปีครับ
<coughs>
โอ้ล่องไว้วังไว้ไว้นี่ตัวเ
อืม
โอ
ขาก็ตัดมาบ้านลุงพลนี่แหละ
้
ไซซ์ส
อ๋อ
ตอนตอนบอกตอนมาที่แรกนี่ไว้ผมยาวลุงพลจนทวง
ครับ
อืม
โอ้ว่าปลอมตัวมาบ่เป็นทหารเนาะเป็นตำรวจเนาะ
<chuckles>
ไว้ผมยาวเนาะไปหนวดไปเข้านั่นอีกเฮ็ดเพื่อชีวิตนี่นะครับ
อืม หลายเพลง
ตอนใบละวงเขาโบบัดใส่
มันเป็นสไตล์เนาะพ่อเนาะมันต้องเป็นแบบนั้นดิ
เออไปมันช่วงมันช่วงมันช่วง
มันต้องเป็นสไตล์
โอ้ยวัยรุ่นขึ้นมาให้ใส่กางเกงหมอดขาบานไปตัว ครับ เห็นบทสมัยสรพงษ์
เออ เอ
สมศรีวิไล
อ๋
อ
แต่ก่อนนะ
อ
ข้างบนลีบ
โอ้เออ
ๆ แล้วข้างล่างมันบานใช่ไหม?
บ้านว่าจั่งซี้บ่ครับ
ปกปกเสือก็ต้องแข็งอย่างนั้นนะสมัย
เอ
ต้องตั้ง
นั้น
อ
นำบ่ครับ
เออตั้งเออมันเป็นยุคได้เนาะมันเป็นยุคไปยุคมันมีจากมาหัดก็มีส่งลุงส่งเดฟนั่นเขาเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วพัฒนามาเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
เขาไม่ใส่แล้วเขาใส่ที่แรกในของหัวนะ
อืม เออ ยังไม่ชินเนาะ
เออ
ยังช่วงเปลี่ยนถ่ายแฟชั่น
เออต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเนี่ย
แสดงว่าพี่ตูนนี่
เออ
พี่ตูนเลียนแบบพ่อนะเนี่ย
อืม
<chuckles> เขาบอกว่าแฟชั่นมันจะประมาณสัก สิบห้ายี่สิบ ปีมันจะกลับมาครั้งหนึ่ง
เออมันจะกลับ
อ่า
เออ มันจะกลับมาเพราะว่า
อันนี้มันเป็นเดฟแต่ก่อนเกิดเดฟต้องเดฟ
ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็มีนะ เมื่อก่อนเดฟก็มี
อืม
ใช่ใช่
เออ
มันจะมีขาบานและมีขาหมาขาบานนี่คือใหญ่เลยนะใหญ่
ขาบาน
อ๋อ ครับๆ
กว้างใหญ่ก็ได้ดี
ๆ ก็ไม่เป็นไรเป็นสไตล์
ขามานี่
ขา
ครับ
รีบรีบทั้งนี้แล้วก็มาบานออกจั่งซี้
หมาก็คือ มีออกแค่หน่อย บานบานออกน้อยนึงมาเนี่ยขา
ครับ
เออนี่นะครับ
หมาเออขาหมา
อืม
อยู่กับตำนานบ่าวหอมสุริยันต์
เดฟมันคือจะเป็นแบบนี้แหละลุงนี่แหละ
แม่บ้านไม่รู้จักนะคะเขาเออเขาชื่อยายนีแต่เขาไม่ได้แนะนำตัวเอง
แล้วก็มีทรงลุงนะอีกนะ
ครับ
ทรงลุงก็คือแบบคล้ายๆทรงซาลีสปินนะเกิดทรงลุง
เนาะว่าเขาเป็น
โอ
เออเนี่
อืม
้
ยทรงลุง
ทรงลุง
ทรงลุงสิ
กางเกงทรงลุง
โผงผางเนาะเขาเอง
สิใส่กางเกงใหญ่ๆฮัดเอาอืมฮัดแล้วมันแน่นเออทรงลุง
ครับ
อืม
<laughs> ทำไมอุดมันก็มีอะไรอยู่ก็เลย
ทรงลุง
ต้องปรับตัวในเทื่อก็ได้มันก็อยาก
อืม
ครับ
เราก็อยากอยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ใน Trend เนาะพ่อเนาะเออ
เออในเทรนคือกัน
ตามยุคตามสมัย
เออ อยู่ใน Trend สุดยอด ๆ <chuckles>
โอ้ยตั้งหลายท่านหลายคนเอาเชียร์น้องๆเพิ่นเด้อช่องนึกว่าจำยาก
รีอา Channel ครับ
รี
รีอา
พ่อ
อารี
Channel ครับ
เออ
อาความหมายวันใด
บ่าวหอม บ่าวหอม
รีอานี่เป็นผลิตภัณฑ์ครับ ซุมผมเปิดบริษัทเป็นหุ้นส่วนกัน
อ๋อ อ๋อ
ครับผม เป็นผลิตภัณฑ์
ขายเกี่ยวกับหยัง
อ่า ลดน้ำหนักครับผม
ว้าย <laughs> อันนี้ก็ลดหลายเทื่อแล้วมาได้พีดก็ลางเทื่อก็โอ้ที่แรกเบาอยู่
ครับ
อืมแต่ว่ามันก็หนักขึ้นคือเก่าเพราะว่าเราก็บ่ได้กินต่อเนื่องเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับผม
กินหลายซ่ามันก็ต้องผูกได้ล่ะที่แรกมันก็ระบายอยู่
ครับ
<chuckles> ครับ
จริง ๆ เรื่อง เรื่องสุขภาพมันก็ขึ้นอยู่กับอาหารแหละพ่ออาหารแปดสิบ
ครับอยู่นำอาหารมันนั่นแหละ
เราเราก็ปรับอาหารเอาเพิ่มเติมก็ได้
เปอร์เซ็นต์ อือฮึ ใช่ ครับ
มันอยู่นำอาหารแหละ
คือคือ
ช่วงหลังนี่กินข้าวหน่อยๆก็น้ำหนักมันก็บ่ค่อยขึ้นนะแต่ก่อนแฮงอ้วนกว่านี้เดะ
เออ ครับ
ครับ
จึงว่าบ่อยากขึ้นเวทีนำเขาอยากอายเดะ
แสดงว่าเราปรับ ปรับพฤติกรรมการกินเนาะ
โอ้อยากอายแหละเป็นพุงเบอะพุงเบอะอยู่เทิงเวทีแล้วโอ้ยก็เลย
อืม
<chuckles>
อืม
ว่าเซาเลย
ครับ
อืม
ลองระวงความโบอยู่สองปี
ครับ
เลยเซาบ่กล้าไปนำเขา
ญ้อนว่าบ่แม่น บ่มั่นใจในหุ่นเจ้าของติครับ
บ่มั่นใจ
หรือจั่งใด?
ไปแล้วมาถ่ายหยังออกมาแล้วอุ๊ยอยากอายเจ้าของเด้ว่ะยังว่าคุมื้อบ่อยากเข้ากล้องอันนี้ยังว่าอยากเข้าเด้
อืม ครับ <chuckles> ขออนุญาตต้องขอบคุณมากๆวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมาก
โอ๊ย
ๆนะครับที่ได้อยู่กับ
อืมจึงว่าบ่ค่อยเข้ากันหน้ากล้อง
เข้าจั่งใดเนาะ
บ่าวหอมสุริยันนะครับ
ที่จริงเนี่ยถ้าเราถ่ายในนี่ต้องกล้าเอาหน้าเจ้าของออกนำขี้ไหล่ขี้ล้อก็ต้องกล้า
ครับ
ครับอืม
โอ้ ที่จริงบ่เกี่ยวมันเกี่ยวกับเราเว้าเก่งบ่นำเสนอดีบ่
แม่นครับเสน่ห์เสน่ห์มันอยู่ที่
อืมเสน่ห์นำหั้นครับ
อืม
แต่หากหน้าตานี่บ่ได้เกี่ยวแต่เจ้าของก็อยากอายจักแม่นหยัง
ซุมผมก็แฮ่งเว้าบ่เก่งอยู่
<chuckles> เออ
เออ
จักอิหยัง เว้าผิดเว้าถูกอยู่
เออคือกัน เป็นบ่ล่ะที่ไปเป็นดีเจญ้อนหยังญ้อนเว้าบ่เป็น
อ๋อ ก็เลยต้อง
อืม
ไปหัดไป
ไปฝึก
อ
ฝึกไปหัดทีแรกโอื๊ย
อ๋อ
ม
ว่าหมู่เพิ่นท้วง
ครับ ๆ
โอ้เจ้าบ่รอดดอกแต่ว่ามันก็พอได้อืม
ครับผม
แต่ก็คุมื้อนี้ก็ไคแหน่แหละ แต่บ่ถึงกับเก่งคือเขานะเห็นเด็กน้อยเขาขึ้นใหม่นี่เขาเว้าบ่อายหน้ากล้องโพดย่างถือไป
เอ
<laughs> เขาเก่ง
อ อืมครับ
ยอมเขา อืมเพราะมันคนละรุ่นคนละวัยอีกอย่างเขาก็บ่แม่นคน เคยเว้ามาก่อนน่ะนะอืม
ครับ
ครับ
ที่จริงอยากเว้านะเคยไปฟังตั้งแต่พระพยอมแรกๆพู้นได้เก็บหมดตลับเก็บ
อืม
แกะคำเว้าแล้วเบิดเดะ
ครับผม
ครับ
อืม
พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พ่อจำพ่อน่าจะจำไม่ได้
คุณแอน คุณแอนแอน Channel
สวัสดีครับ
ช่องแอน Channel ครับ
แอน Channel
อืม ก็เลย ก็เลย เขาเรียกอะไร ท้าทายความ ท้าทายตัวเองไหมพ่อ?
นั่นแหละ อยากเว้าตลกหั้นนะแต่
อืม
ครับ
คุมื้อนี้ก็มีสองคนนี่สิมีเล่นมุกแล้วส่วนมากสิถ่ายในหั้นเว้าตลกตลกไปบ่อยากให้มันซีเรียสนะ
อืม ครับ
ครับ
ก็เลยอยากเล่นมุกตลกคำเว้า แต่ก่อนนี่ฟังแต่พระพยอมเนาะจนไปหาจดคำเว้า
ครับ
ไว้ฟังอะจนสิจื่อคือมหาสมปอง
ครับ
มหาสมปองเลาก็ เราก็มาจากงานเด้คือกันกับแต่เรา
อืมก็ก็ใช้วิธีการจดแล้วก็จำ
อืมจำจำแล้วคำเว้ามา
ฉายาแหม ฉายา อั่น นักร้องจั่งซี้แหม
อืมบ่มีมันมีแต่แต่ยูทูบเบอร์นี่แหละตำนานอย่างพวกนี้
อ
โอ้
ืม
<laughs> นักร้องเขาก็บ่ได้ค่อยร้องเป็นกิจวัตรเท่าใดนะ
ดี ดีเจเดะซั้นน่ะพ่อ ดีเจก็ต้องมีฉายาบ่แม่นติ
ดีเจก็นี่แหละชื่อนี่แหละเขาก็บ่
บ่าวหอมสุริยันต์จั่งซี้บ่ครับ
มันเว้าบ่เก่งเขาก็เลยบ่พูดไปจัดรายการแล้วก็ เอฟ ซี มันก็อยู่เท่านั้นมันบ่ได้ไปไสมาไสมันฟังในบ้านเนาะ
อืม
เอฟ เอ็ม อย่างเก่งมันก็สิบโลยี่สิบโลนึงได้ยิน
แล้วก็แล้วก็
ครับ
ช่วงนั้นก็อาจจะวิทยุน้อยเนาะ มันไม่ได้มีทุกหลังคาเรือนไหมพ่อ วิทยุ
วิทยุหน่อยแล้วคนฟังหน่อยเลยวิทยุ
หรือว่าพอ อืม
ครับ
ยังเก่งมีประมาณสามสิบคนในในจังหวัดมุกดาหาร
อืม
ที่ตามที่ฟังตลอด
ก็เหมือนว่าช่องทางการสื่อสารมันแคบ
เขาก็มัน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 ก็หลายคลื่นความถี่หน่อยบัดนี้โจนโอ้
เนาะ อืม ครับ
ญาติกันคุมื้อบ่สู่ Facebook บ่สู่ YouTube
อืม
YouTube เฮาดอก
ครับ
ครับ
YouTube เฮาแก้ขึ้นมาไลฟ์สดปุ๊บนี่คนตามเบิ่งแล้วๆๆๆหลายๆหลาย
เนาะ
เนาะพ่อเนาะ
กว่าอีก
อืม
มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะพ่อ
ก็เปลี่ยนไป
เราก็ต้องปรับตัวแหล้วครับ
แต่ว่ามันก็
ปรับปรับแต่แต่ก็บ่ทันหนุ่มๆคือโตดอก
ยุคเก่า ๆ มันก็มี มีเสน่ห์ของมันเนาะ มันก็มีเสน่ห์ของมัน เราคิดถึงเราก็ยิ้มตามได้
เออ เออ
เอ่อ คิดถึงความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบากเมื่อก่อนมันก็ เออ มันก็มาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบัน มันก็ทำให้เรามีกำลังใจเนาะพ่อเนาะ อืม อ้าว ฝากครับ บ่าวหอมสุริยันนะครับ นะ ใครเครียดมานี่ช่องนี้แนะนำเลยนะครับ หัวเหมิดมื้อนะครับ
แต่ก่อนมาไลฟ์สดมีแต่พากย์ตลกนั่นแหล้วอยู่ผู้เดียวอยู่นั่น
โอ
อืม ครับ
้
แต่ยุคหลังเห็นเขาเว้าเก่งกว่าเราอีกก็เลย
อ้าว
อืม
ลดลงลดลดลงดีกว่า
เขา
เพราะว่าเราก็บ่แม่นคนเฮฮาได้แต่ว่า
มื้อ มื้อวานนี้ผม
อยากอยากอยากใช้มุกแบบคือหยังก็มุกคำเว้าน่ะมันดีเดะ
ครับ
มันมันบ่ลามกนำหรือลามกมันกลับหัวได้เนาะอย่าง
อา
ครับ
โย่งเชิญยิ้ม
อ๋
อือฮึ
มักแบบนั้นมัก
อ
อสไตล์นั้นสไตล์นั้
ครับสไตล์คำ
ืม
นครับครับผม
เว้าแบบ หาคำเว้ามันมีเว้ากันได้ตลอด
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมันสนุกม่วนคนข้างนำนะ
ครับผม
เนาะ
อืม
อืม บรรยากาศก็จะดีเวลาคุยกัน
โอ้คันคันพ่อติดตาม
อยู่ด้วยกัน
อั่น พระมหาสมปองนี่ ผมสิชวนไปอันนี้เดะบัดนี้เดือนเมษา
บ่
มันสิมีงาน อั่น ฟุตบอลอยู่ อั่น
นะเออแล้วภาคคุณผัวก็ม่วนๆตัวละผมก็ไปนำตัวหนึ่ง
โอ๊ย เบิดเท่านั้นครับ
ห้วยไร่ครับนั่นแหมพ่อ
เออบ่อ๋อแล้วส่วนมากเราไปนำ
ไปนำกันบ่ ของ อั่น
ไร่ช่อฟ้าหยังนี่
ของ อั่น
อยู่บ้านน่ะมีอยู่
ก้องห้วย
เดี๋ยวนี้
ก้อง ห้วยไร่
ลาวอาจจะติดนิมนต์สนามบอลกว่าติดนิมนต์งาน
ครับเลามาดูบอลอยู่วัด
บ่
<laughs>
ครับ
โอ้เมื่อวานฟุตซอลอยู่บ้านตัวโอ้เดี๋ยวเขาไปถ่ายทอดสดอยู่
ครับ
เมื่อยไปกับหมอลำหลายก็เมื่อย
ครับอืม
ครับ
เมื่อวานก็เขาบอกให้ไปไลฟ์สดให้อยู่
สิมาชวนชวนลุงพลไปเตะบอลอยู่นี่
ไปฟุตซอล บ่อืม
บ้านเลาอยู่วานรพอดี
อืมอยู่ใกล้กันบ่กับว่านางว่านาง
อืม ก็
<laughs>